เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ บริเวณลานกิจกรรมมูลนิธิธรรมกตัญญู เสียนหล่อใต้เทียนกง จังหวัดสมุทรปราการ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดในประเทศไทยที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายทั้งด้านศิลปวัฒนธรรม ด้านการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ และด้านประวัติศาสตร์ ทั้งนี้จังหวัดสมุทรปราการที่ผ่านมาเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ยังไม่มีสถานที่รวมถึงแหล่งท่องเที่ยวในเทศกาลตรุษจีน และเทศกาลหยวนเชียว ซึ่งงานประเพณีเทศกาลโคมไฟเฟสติวัลแสงสีแห่งเมืองปากน้ำ หรือ Lantern Festival สองพันสิบหก ที่ทางมูลนิธิธรรมกตัญญูเสียนหล่อใต้เทียนกง นำโคมไฟแฟนตาซี โคมไฟเทพเจ้า และโคมไฟสัตว์มงคล มาแสดงโชว์ฟรีทางจังหวัดสมุทรปราการถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันงานประเพณีที่มีความยิ่งใหญ่และตระการตา จากแสงไฟที่ประดับรอบงานรวมกว่า ห้าพัน ดวง นอกจากจะได้ชมโคมไฟที่มีความสวยงามแล้ว นักท่องเที่ยวก็ยังทำกิจกรรมเสริมความเป็นมงคลด้วยการข้ามสะพานและลอดซุ้มมงคล รวมถึงการกราบไหว้ขอเทพเจ้าห้าพระองค์ เทพเจ้าแห่งความสำเร็จรอบด้าน และเทพเจ้าทุกๆพระองค์ที่ประทับอยู่ภายในศาลเจ้ามูลนิธิธรรมกตัญญูเสียนหล่อใต้เทียนกง
สำหรับการจัดงาน Lantern Festival สองพันสิบหก ของมูลนิธิธรรมกตัญญูเสียนหลอใต้เทียนกงที่ได้มีขึ้นในวันนี้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เป็นการจัด เป็นประจำทุกปี ปีนี้เป็นปีที่สี่ ซึ่งจะมีการแสดงโคมไฟตลอดทั้งเดือนกุมภาพันธ์ โคมไฟที่แสดงนั้นเป็นโคมไฟที่มีความหลากหลาย เป็นโคมไฟเทพเจ้าโคมไฟแฟนซี และโคมไฟที่มีความสวยงามชนิดต่างๆมากมายนับหมื่นดวง ซึ่งผู้ที่ได้มาเที่ยวชมเนี่ยจะได้มีความสุข
ค่ะในลำดับต่อไปนี้นะคะ
ทางตา
ก็ยังมีเซอร์ไพรส์ค่ะ
ทางใจ
ก็ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ในขณะเดียวกัน จะได้มีโอกาส
ร่วมชมการเชิดสิงโตด้านหลังเวทีค่ะเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ
ได้สักการะ เทพเจ้าห้าพระองค์ ของศาลเจ้าแห่งนี้ด้วย
ขอกราบเรียนเชิญเลยค่ะ
ซึ่งการที่มาเที่ยวชม
ค่ะ
ที่สถานที่แห่งนี้ภายใต้งาน Lantern Festival เนี่ยจะคงจะสามารถสร้างความสุขให้กับพี่น้องที่มาเที่ยวชมได้